ทำความรู้จักกับกอช หรือกองทุนการออมแห่งชาตินะครับ ที่เราสามารถสะสมเงินได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปีนะครับ เราออมรัฐสมทบให้นะครับ รัฐช่วยสมทบให้ กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช ถือว่าเป็นกองทุนการออมภาคสมัครใจที่รัฐจัดให้กับแรงงานนอกระบบที่ไม่มีสวัสดิการอื่นๆใดรองรับนะครับ ได้รับบำเหน็จบำนาญในยามเกษียณเหมือนแรงงานในระบบการออมทั่วไป และเงินที่รัฐสมทบเพิ่มตามช่วงอายุของสมาชิกโดยมีเป้าหมายนะครับสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อสร้างความ เพื่อสร้างหลักประกันที่มั่นคงในชีวิตประชากรนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับ ปี สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าแปดศูนย์ ที่มุ่งเน้น ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม สร้างความมั่นคงของผู้สูงอายุให้มีรายได้ที่พอเพียงจนถึงวัยเกษียณ ยกศักยภาพของของประเทศนะครับ พัฒนาคนในหลากหลายมิติ เพิ่มศักยภาพให้เกิดความตระหนก เพิ่มความตระหนักรู้เรื่องการออมนะครับ เพิ่มความมั่นคงในวัยเกษียณที่เป็นปัจจัยของความสำเร็จในการสร้างรากฐานของประเทศนะครับ การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน อำนาจหน้าที่ก็เพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์ของสมาชิกเพื่อเป็นหลักประกันการจ่ายบำนาญและให้ประโยชน์แก่สมาชิกเมื่อสิ้นสภาพสมาชิกนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าการออมแห่งชาติหรือกอชเนี่ย ถูกออกมานะครับ เพื่อตอบสนองคนที่หนึ่งเลยไม่ได้อยู่ในส่วนของ ประกันสังคมในมสามสาม มสาม มสามเก้า นะครับ แล้วก็ตอบสนองคนที่ไม่ได้ มีบำนาญของรัฐบาลที่ทำงานราชการอะไรพวกนั้นนะครับ คือคน คนที่ใช้แรงงาน คนที่อยู่นอกระบบจริงๆนะครับ จะได้มีหลักประกันหน่อย นะ ในการ ออมนะครับ ไปดูรายละเอียดกัน เดี๋ยวผมมีทำซีรีส์นี้ขึ้นมาเฉพาะเลย เพื่อ เพื่อเราจะได้รู้จักของกอช ได้มากขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะพยายามทำซีรีส์ตัวนี้ ผู้มีสิทธิ์สมัครกอช ได้นะครับ ต้องเป็นสัญชาติไทย อายุ สิบห้า ถึงสิบ ถึงหกสิบ ปีนะครับ ไม่อยู่ในระบบ สวัสดิการบำนาญนะครับ บำเหน็จบำนาญอื่นๆของรัฐนะครับ แล้วก็ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ ทางเลือกที่หนึ่งเท่านั้นนะ เฉพาะทางเลือกที่หนึ่งเท่านั้นถึงจะสมัครนี้ได้ สิทธิการได้รับเงินสมทบจากรัฐบาลเมื่อส่งเงินออม สะสมนะครับ รัฐบาลจะสมทบเงินเข้าบัญชีของสมาชิกกอชในเดือนถัดไปนะครับ โดยจะสมทบเงินให้ตามช่วงอายุของสมาชิกดังนี้นะครับ อายุของสมาชิกขนาดสะสม สิบห้าถึงสามสิบ ปี ได้รับเงินสะสมนะครับ รัฐสม รัฐสมทบให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสม แต่ไม่เกิน หกร้อย บาทต่อปีนะครับ อายุมากกว่า สามสิบถึงห้าสิบ ปีนะครับ รัฐสมทบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสม แต่ไม่เกิน เก้าร้อยหกสิบ บาทต่อปี ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับ รัฐสมทบ ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบ ของเงินสะสมโทษที แต่ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปีนะครับ มีเงื่อนไขรายละเอียด คลิปนี้อาจจะไม่ได้บอกเงื่อนไข อาจจะบอกคร่าวๆให้ทำความรู้จักกันเล็กน้อยก่อนนะครับ และเดี๋ยว พาไปสู่ซีรีส์ของกองทุนการออมแห่งชาตินะครับ แบบจัดเต็ม การเป็นสมาชิกกอชนะครับ ได้รับอะไรหนึ่ง การส่งเสริมการออมสะสมนะครับ เพื่อสมาชิกสามารถส่งเงินออมทรัพย์นะครับ ส่งเงินออมสะสมขั้นต่ำ ห้าสิบ บาท และก็สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปีได้นะครับ แล้วก็สามารถดูยอดเงินสะสมได้นะครับ สมาชิกสามารถดูยอดเงินสะ ออม สมทบนะครับ ที่เราสะสมไปด้วยตนเองผ่าน ไลน์ และแอปพลิเคชันของ กอช และสมุดเงินออม การส่งใบแจ้งยอด กอช จะแจ้งยอดเงินออมสะสมให้กับสมาชิกทุกๆปีนะครับ ผ่านช่องทางต่างๆ และสามารถดาวน์โหลดได้ด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชันของ กอช และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สำหรับใช้ลดหย่อนภาษี การรับบำนาญ กอช จะติดต่อสมาชิกเมื่อครบอายุ เมื่อครบอายุได้รับบำนาญตามกฎหมาย เพื่อแจ้งเตือนให้สมาชิกนะครับ เตรียมตัวยื่นเอกสารขอรับเงินนะครับ อายุ หกสิบ ปีจะได้รับบำนาญนะครับ เป็นรายเดือน นะครับ จะได้รับบำนาญเป็น รายเดือน ซึ่งบำนาญตลอดชีพนะครับ จะมีขั้นต่ำนะครับ หกร้อย บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ต้องมีเงื่อนไขคือค้ำประกันผลตอบแทนการ เอ่อ มีการค้ำประกันผลตอบแทนการลงทุนสำหรับสมาชิกที่ส่งเงินออมสะสมถึง หกสิบ ปีบริบูรณ์ด้วยนะ เดี๋ยว รายละเอียดนะครับของตัวรับผลประโยชน์เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันอีกที เพราะมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมาย อันนี้ให้ทำความรู้จักกันก่อนว่า มันยังมีกองทุนการออมแห่งชาติเป็นอีกหนึ่ง นะครับ เป็นอีกหนึ่ง ความน่าสนใจนะครับ เพื่อ ตอบโจทย์ นะครับ ตอบโจทย์ การออมตอบโจทย์การเกษียณกับตอบโจทย์บำเหน็จบำนาญของผู้สูงอายุนะครับในอนาคตซึ่ง ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยอนาคตเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบเต็มตัวแน่นอน เพราะนั้นสิ่งสำคัญของผู้สูงอายุจะเกษียณอย่าง มั่งคั่งมั่นคงก็คือต้องตะเตรียมเงินนะครับตะเตรียมเงิน เอาไว้นะครับใช้ยามเกษียณและหนึ่งในการออมแห่งชาติก็จะช่วยให้คุณนะครับได้มีหลักประกันนั้นไม่ต่างไปกับประกันสังคมหรือประกันบำนาญ ของราชการนะครับแม้จะไม่ได้เยอะมากเท่านะครับแต่มันก็ยังช่วยเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับก็ลองดูนะเดี๋ยวซีรีส์นี้จะมาทำแน่นอนเพราะมันเป็นประโยชน์กับทุกๆคนแล้วก็อย่างยิ่งช่องเราเนี่ยมันเป็นช่อง ที่พูดถึงเรื่องบำเหน็จบำนาญบ่อยครั้งแล้วก็พูดถึงเรื่องอ่าการออมนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องประกันสังคมเพราะนั้น ในเรื่องของกอช.ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจที่ควรจะนำมาพูดถึงเหมือนกันนะครับ